ถามปุ๊บตอบปั๊บกับเมษ์ บัณฑิตา
บอกเลยว่าไม่กลัว เฮ้ยเดี๋ยว แป๊บนึงนะ
ถามปุ๊บตอบปั๊บกับเมษ์ บัณฑิตา ก่อนจะไปถึงผู้กินกับรายการจริงจังนะฮะเราจะมี 20 คำถามถามปุ๊บตอบปั๊บกับเมษ์ บัณฑิตา พร้อมไหม
คุณผู้ชมคะบอกเลยว่าไม่กลัว ไม่เหลืออะไรจะอายนะ
คำถามที่หนึ่งอย่างที่เอาไปเมื่อติดเกาะ
ส้มตำ
ต้องทำเนี่ยนะ
คือเคยแล้วว่าเวลาตอนไปต่างประเทศเนี่ยโอ้โหเวลาอยากจะกินส้มตำเนี่ยมันหายากมากแล้วมันไม่อร่อยด้วยแล้วมันแพงด้วย
ไม่มี อ๋อโอเค
เราก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยถ้าสมมติเราต้องไปอยู่ที่ไหนนานๆมันจะต้องมีวัตถุดิบคือที่สามารถทำส้มตำได้ปลาร้าเอาเข้าประเทศได้ไหมก็ไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่ากัน
คำถามที่สองกิจกรรมที่ชอบทำ
โอ๊ยดำน้ำน่ากลัวจริงๆแต่อันเนี้ยที่ตอบตรงนี้เพราะว่าช่วงเนี้ยกำลังจะไปเรียนดำน้ำเพิ่ม
โอเค คำถามที่สามการ์ตูนที่ชอบ
ส้มเอ้ยไม่ใช่แล้วโดเรมอน
ตอบ ใครก็ชอบโดเรมอน สี่ตัวการ์ตูนที่ชอบ
ก็ต้องโดเรมอนไหมอ่ะ
โดเรมอนหมาหรือแมว
หมา ค่ะเพราะบ้านเลี้ยงอยู่4
เพราะ
ตัว
หกอาหารที่ชอบ
ส้มตำเลย
<laughs> ภาคอะไรที่ชอบไปเที่ยว
อีสานค่ะ
ภาคเป็นคนอีสานใช่ไหม ชอบไปเที่ยวเพราะว่าชอบ
เพราะว่ากลับบ้านก็เหมือนไปเที่ยวทุกวันนี้
ฤดูฝนหรือฤดูหนาว
ฤดูหนาวค่ะ
เพราะ
เพราะว่าชอบเล่นสกี
อยากไปเที่ยวที่ไหน
ตอนนี้อะค่ะอยากไปเที่ยวฮอกไกโด
โอ้นี่ก็สกีป่ะ
จะไปเล่นสกี
ชอบไปเที่ยวสกีใช่ไหมวงดนตรีที่ชอบ
โอ้โห
Started.
ไม่ เดี๋ยว แป๊บนึงนะ
ก็แบบเฮ้ย
ไอ้
กำลังจะกด
วงดนตรีที่ชอบเป็นคนไม่ฟังดนตรีทุกอย่างเลยโอ้แต่ตอนนี้
จำไม่ได้เอาแล้วเร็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 ว
เอาสุเทพ
สุเทพไหนวงกำแพงเลยโอ้ย้อนมาก ร้องสิ
ที่ปรารถนาอยากฟังให้ชื่นอุราเดี๋ยวเซ็นเซอร์ไว้แค่นี้ไปก่อนแล้วกันนะ
โอเคโอ้โห
ทำไมอ่ะเราเป็นคนแบบวินเทจอ่ะ
ก็ดีนะจริงๆ
ชีวิตมัน slow life มีความศิวิไล
ถูกต้องกับถูกใจ
ถูกใจเพราะว่า บางทีสิ่งถูกต้องอาจจะไม่ถูกใจแต่ว่าถ้าเราถูกใจมันจะถูกต้อง
คนที่เรารักกับคนที่รักเรา
คนที่รักเรา เพราะว่าเราไปแกล้งเขาได้เขาไม่โกรธ แต่มันทำให้ชีวิตเราไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องพยายามเยอะ
นักแสดงในดวงใจ
เคยเจออาดาวค่ะชอบอาดาวมาก เพราะว่า เคยมีวันหนึ่งเราถ่ายละครแล้วแบบซีนต้องเป็นอารมณ์ต้องร้องไห้แล้วเป็นคนร้องไห้ยากมาก วันนั้นอาดาวพูดอะไรว่า inner แบบพุ่งมาเลยแล้วแบบโหพอฟังปุ๊บอะมันเหมือนเรารับรู้ได้แล้วเราก็แบบ
อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นอดาวบอกว่าเมเรื่องนี้รู้ยังไม่ได้ค่าตัวนะ
อยู่นั้นเลย แล้วเมย์ก็ร้องไห้เลยตอนนั้น ไม่ใช่หน่อย
ทะเลหรือภูเขา
ภูเขาอยากมีเขาอยู่ใกล้ๆค่ะพี่
ตัวละครที่ชอบที่สุดที่แสดงมา
จะบอกชื่อบุญหลายบุญมีบุญมันมีหลายบุญมากเลยแต่ว่าก็เป็นตัวละครที่ตอนเล่นเรื่องโก๊ะจ๋าป่านาโกนะชอบมากเลย
หลายคนก็ชอบนะตัวละครที่เล่นยากที่สุดที่แสดงมา
ก็โก๊ะจ๋าอีกนั่นแหละเพราะว่าคิวบูเยอะมากจริงๆไม่เคยเจอคิวดาบที่แบบประมาณ 30-50 คิวในเวลาครั้งเดียวปกติ10 กว่าคิวก็โอเคแล้วนี่ต้องจำต้อง30 ท่า
18พระเอกในดวงใจที่เคยเล่นคู่กัน
โอ้พี่ไง
มันคำถามมันแบบว่า
คำถามนี้
ชี้นำมากอ่ะ
ชี้นำมากคำถามนี้ขอตกไปก่อนนะคะเพราะว่า
ตอบคนอื่นไม่ได้ด้วยใช่ไหมมารยาทเอ้ยมารยาท
ไม่ได้ ไม่ใช่มารยาทเพราะว่าเขาเรียกว่าเป็น คู่ทุกข์คู่ยาก
คุณทุกอย่าง
ที่อยู่ด้วยกันหลายปี
เฮ้ยเดี๋ยวเขาจะนึกว่าเรามีความทุกข์มากกับการเล่นละครโกะนะไม่มีทุกข์สนุกมาก
คู่สุขคู่สันเป็นคู่สุขคู่สันที่อยู่ด้วยกันมานานเพราะพระเอกคนอื่นมาอยู่กันแบบไม่ถึงปีเขาก็ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พี่วุฒิเนี่ย30
เฮฮา โอ้ยอันนี้
ปี
ถามจริงตอนถ่ายโก๊ะ3
ค่ะ
ภาคนี่เคยคิดว่า จะหาบ้านอยู่เมืองกาญไหม
เคยนะ มองเลยนะแบบไม่ได้แล้วถ้าไม่หาบ้านต้องเช่าบ้านแล้วล่ะ
ใช่ใช่ใช่
เช่าบ้านแล้วโต้รุ่งนี่เหมือนเป็นบ้านหลังที่สองทุกวันนี้ต้องเข้าไปที่โต้รุ่งทักทายแม่ค้าเหมือนสวัสดีคุณแม่
19อยากบอกอะไรตัวเองในอดีต
เธอน่าจะเป็นตัวของตัวเองตั้งแต่เมื่อหลายสิบปีที่แล้วละเธอพลาดมากเมบัณฑิตา
จริงเปล่า
ใช่รู้สึกว่าเราจะต้องแบบ เรารู้สึกมันเราอยู่กับความคิดคนอื่นตลอดเวลามันทำให้เรารู้สึกว่าคนเขาอยากจะให้เราทำอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยไม่รู้ว่าอ่ะแล้วเราชอบอะไรเราเป็นอะไรเราอยากทำอะไรอะไรเงี้ย
สุดท้ายอยากบอกอะไรกับตัวเองในอนาคต
คงจะบอกตัวเองว่าเป็นตัวของตัวเอง ให้มากที่สุด
<laughs> มันดีนะเอาถามกลับบ้างเนี่ย <laughs> อยากถูกถาม